แต่ว่าเขาไปอยู่บ้านยาย พวกยายออกไปตลาดเลย ไปเฝ้าแต่น้องเนี่ย เพราะว่าไปเสียภาษีที่อำเภอเสร็จแล้ว ต้องกลับไปที่บ้าน ต้องกลับไปประชุมในเวียงก็จบ ถูกโพสต์ต้องคิดว่ามันเป็นป้าเขาอะ โอ้ เอาสินค้าความเนี่ยก็มากู้ห้องที่นี่มันก็กันเพราะว่าเขาบอกว่า
เปิ้นอยู่กี่คนนะครับ
สามคนแม่ลูก สี่กันเนาะ สามคน
น้อยค่ะ อยู่ ป.3 ป.4 เนี่ย
เนี่ย พ่อแม่ก็อยู่พุ้น
เจ้า
แล้วก็เย้นั่นอยู่
เออ
ผมเก็บหลักฐานแล้วก็
ขนาดเล็ก นี่ไม่ได้ให้ป่าขึ้นยืนพอนี่เนาะ
3-4 ล้านเนี่ยผมว่า
อืมโครงสร้างไง
อันมาเพ่อัน ไปนะเอาไปละ
เจ้า เจ้า จะไปหาร้านเจ้า
ไปกะ
ได้ครับเข้าไปในครับ คิดว่าโทรผิดไงเพราะเบอร์นี่เขาบอกคุ้นไงแต่เขาเพิ่งได้ยินเสียงน้องว่าพี่ไม่เดียวนี่มันเนี่ยก็คือ ไม่หมดแล้วนี่นะเจ้าแต่คนเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าไปเอาแมวอยู่เขาก็จับแบบ
นี่ เวลา
เขามาถึงนี่
โอ้โหเมื่อวานเนี่ยชัดตั้งแต่
จน2 ทุ่มยังบ่ดับเลยเนาะ เนาะ แล้วตัดน้องนั่นก็คิด
โอ้มัน ไม่ใช่ประมาณนั้น
เจ้า
ประมาณ6 โมงนี่น่าจะแต่ว่าไม่
นี่ก็คือ มันมีไฟบางส่วนนั่นน่ะตอนน้องมาน้องมีไฟบางส่วนนั่นน่ะเขาก็ไปเอาน้ำมา เป็นส่วนเป็นส่วนนะเจ้าไฟไหนบ่ได้เขาจะเอาไปเปิดรวมหมด น้องบอกว่าเบอร์แปลกน้องก็ฮับแล้วมันเป็นจะได้ที่บ้านปิดไฟไหม้เขาก็ว่าเอ๊ะน้องโทรผิดคนนี้เบอร์ไผอย่างนี้เนี่ยเขาก็เรื่องรถเนาะประกันรถอย่างเงี้ยเจ้าแล้วน้องก็ไปกินข้าวบ้านแดนชุมพลเสร็จแล้วก็เข้าเวียงไปนั่ง5 นาที10 นาทีเนี่ยเจ้า ก็มีโทรศัพท์ คือมาแล้วน้องก็ขับรถอ่ะ140 150แต่ว่านี่น้องก็บ่ฮู้เนาะย่ำมาจนแบบสุดเลยอ่ะมาถึงก็คือมันมีแล้ว
แล้วน้องเขาอยู่คนเดียวแหละอยู่บ้านเนาะ
เจ้า ตาเป็นหนวดอะเจ้า
อ๋อ
อืม
แล้วบ้านนี่เขาแน่ใจว่าเขาตีน้องแน่ใจว่าบ้านมันน่าจะเกิดเพราะอย่างหนึ่งแก๊สน้องบอกได้
อ่าอ่า
คือหมุนเป็นคนที่ตอนตื่นเจ้ามาต้องโน้ตไว้ว่าหมุนแก๊สหมุนอย่างเฟสคุณครูมานี่ลูก
เฟซมานี่เนาะวันนี้
ประมาณ16 ปีอะเจ้า
อ๋อ
16 17 ปี
ประมาณการเสียหายนี่
มานี่ลูก
ตอนใดนะครับตอนนี้นะครับ
ยังเดินทางไกลกับตังเมที่ว่าชุด
4 ล้านบ้านกาตาบ้านนี่4 ล้านกว่าจ้ะบ่รวมทรัพย์สิน
เมื่อวานเนี่ย
อ๋อเนี่ยนะลูกบ่าวคนเนี้ยนะ
เจ้าคนเนี้ยเจ้าก็ดีว่าบ่วิ่งเข้าไปเอาแมวเนี่ยเพราะแมวมันต้องสองคน
ครับเนี่ย ผมห่วงแมวบอกกับผมอ่ะ
ใช่เจ้าน้องหมูไม่เดียวหมูว่าแมวไปไหนเพราะมันต้องแล้วมันอยู่ในบ้านไง
เดี๋ยวนายกอยู่ ครับ
อืม
ก็เขาก็ อีน้องนั่นว่าจับไอ้น้องเอาไว้มันจะไปเอาแมวเนี่ยเจ้า
แสดงความเสียใจ
ครู นี่เบื้องต้นของคุณครู
คุณครูอนุบาลเทพ
แล้วก็ ของโรงเรียนนี่แต่ยังบ่ได้ประสานผออย่างเช่นอย่างเนาะอันนี้ครูมาในฐานะครูประจำชั้นของเขตเนาะ มาให้กำลังใจ
ตาถ่ายรูปให้แป๊บนึง
ที่
คนบอกเป็นอย่างก็ดีละ อันนี้มันก็
เอาละครับหนึ่งสองสาม
พอแก้ไขได้อยู่
หนึ่งสอง